วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย หก ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณภัตตาคารชวัชไรเทอร์ โรงแรมที่ประทับ เวียยาเรสไซเทิล เคมปินสกี้ มิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่คุณหญิงบาบาร่า รีเพิล อดีตกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณนครมิวนิก เนื่องในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทรงลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี หรือ ดี เค เอฟ ซี เป็นครั้งที่สอง ซึ่งเป็นการขยายความร่วมมือต่อไปอีก ห้า ปี ทางด้านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และข้อมูลการศึกษาวิจัย วิชาการ และพัฒนาการศึกษาในหลักสูตรต่างๆ การแลกเปลี่ยนคณาจารย์และนักศึกษา การส่งนักศึกษาเข้าศึกษา ในระดับปริญญาและบัณฑิตศึกษา เพื่อพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเป็นเลิศมีความรู้และทักษะด้านวิจัย นวัตกรรม ถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทางด้านโรคมะเร็ง ควบคู่กับศาสตร์อื่นๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบวิชาชีพแพทย์ ที่สามารถนำไปประยุกต์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างทั่วถึง ทั้งยังพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ ที่มีความสำคัญ และตอบสนองต่อความต้องการของประเทศชาติ และภูมิภาคอย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้ทรงฟังการบรรยายทางวิชาการและผลงานวิจัยของคณาจารย์ของศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเกี่ยวกับการศึกษาวิจัยมะเร็งในเด็กและการดำเนินงานด้านชีวสารสนเทศประยุกต์ร่วมกับบุคลากรของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นนักเรียนทุนพระราชทานที่จบการศึกษาระดับปริญญาเอกที่ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทั้งนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และการขยายความร่วมมือด้านการวิจัย การศึกษาและการแลกเปลี่ยนนักศึกษาบุคลากรระหว่างทั้งสองสถาบัน ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นศูนย์วิจัยทางชีวการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เน้นการพัฒนาผลงานวิจัยใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในด้านการวินิจฉัยอาการและรักษาโรคมะเร็ง โดยการค้นหาเพื่อทำความเข้าใจกับกลไกพื้นฐานของโรค รวมทั้งค้นหาสาเหตุของโรคมะเร็ง และชี้ให้เห็นถึงปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรค และด้วยพระปณิธานมุ่งมั่นของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล ทำหน้าที่สร้างบุคลากรทางการแพทย์ การพยาบาล และนักวิทยาศาสตร์ ในสาขาที่ขาดแคลนให้กับประเทศไทย ตลอดจนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน